ยังไม่ครบสามเดือนเลยนะคะ
แต่พี่ก็ตรวจโรคเอาผลมาให้ปีใหม่ดูแล้วนี่
รับไม่ได้อยู่ดีอะที่รู้ว่าพี่ไปมีอะไรกับใครมา
ทำอย่างก่อนแต่งงานกับพี่ไม่เคยผ่านผู้ชายมาคือมันเป็นเรื่องหนึ่งของชีวิตคู่นะเราก็ต้องให้ความพึงพอใจแก่กันสิ
ไม่ว่าจะทะเลาะกับเมียแรงแค่ไหนอ่ะจะใช้เป็นข้ออ้างไปหาผู้หญิงอื่นมันไม่ได้
อารมณ์มันพาไปจริงๆครับแม่แต่มันแค่ครั้งเดียวเองนะจริงๆพี่แค่นอกกายแต่ไม่ได้นอกใจเชื่อพี่นะให้โอกาสพี่อีกครั้งพี่จะไม่ทำอีกแล้ว
พี่กัน พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง พี่นอกใจฉันเหรอ ฮะ ทำไมทำแบบนี้ ทำไมพี่ทำแบบนี้
มีอะไรกันลูกใจเย็นๆ
แม่ พี่กันเขานอกใจหนู
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ปีใหม่ฟังพี่ก่อน ปีใหม่อยา
นี่หนูมีหลักฐานแม่ เขาไปซื้อบริการผู้หญิง
นี่การนอกใจปีใหม่เหรอทำแบบนี้ได้ยังไง
คือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับคือช่วงนั้นเราทะเลาะกันบ่อยอะผมก็เบื่อเลยไปหาความสุขแบบนั้นดู ก็ตอนนั้นเราทะเลาะกันบ่อยนี่
มันไม่เกี่ยวนะกันไม่ว่าจะทะเลาะกับเมียแรงแค่ไหนอ่ะจะใช้เป็นข้ออ้างไปหาผู้หญิงอื่นมันไม่ได้
เอ่ออารมณ์มันพาไปจริงๆครับแม่แต่มันแค่ครั้งเดียวเองนะ
แน่ใจเหรอ
จริงๆพี่แค่นอกกายแต่ไม่ได้นอกใจเชื่อพี่นะให้โอกาสพี่อีกครั้งพี่จะไม่ทำอีกแล้ว ผมขอโทษนะครับแม่แต่ผมพลาดไปแล้วจริงๆอ่ะแม่ช่วยคุยกับปีใหม่ให้ผมหน่อยได้ไหมผมสัญญานะว่าจะไม่ทำให้ปีใหม่เขาเสียใจอีก
เรื่องแบบนี้ผู้หญิงเขาทำใจยากนะ
ตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมผิดผมตั้งใจจะจบเรื่องนี้ไปแต่ปีใหม่เขาดันมารู้ซะก่อน
แม่ยอมรับนะว่าแม่โกรธแต่ก็อยากคุยด้วยเหตุผลเรื่องนี้กันผิดจริงๆแต่เห็นแก่ที่กันดูแลปีใหม่ดีมาตลอด แต่ก็ไม่รู้จริงๆว่าเรื่องพวกนั้นน่ะมันจะทดแทนความผิดที่กันทำได้ไหม
ผมผิดไปแล้วจริงๆแม่ช่วยผมหน่อยนะครับ
ยังไงแม่จะช่วยคุยให้นะแต่ช่วงนี้ไปนอนที่อื่นก่อนละกัน
พี่กันเขาให้แม่มาคุยกับฉันเป็นอาทิตย์แล้ว
เรื่องแบบเนี้ยฉันก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเลย แต่ถ้าไปถามคนอื่นอ่ะก็ไม่มีใครเขารับได้หรอก ถามตัวเองก่อนไหมว่ายังรักเขาอยู่หรือเปล่า
ฉันรักเขาสิ เลยเสียใจอยู่นี่ไง แต่ฉันก็ยังรับไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองควรทำยังไง
แต่เท่าที่ฟังมาเขาซื้อกินใช่ไหมไม่ได้ไปคบชู้ที่ไหน
ใช่ เขาบอกกับฉันว่าไปซื้อกินแค่ครั้งเดียวตอนที่ทะเลาะกับฉัน
โห แล้วมันครั้งไหนอ่ะ ฉันก็จำได้ว่าแกกับพี่เขาก็ทะเลาะกันตลอด แล้วถ้าต่อไปอ่ะ แกกับพี่เขาทะเลาะกันอีก จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไหม
แม่ฉันก็พูดนะว่าให้นึกถึงตอนที่พี่กันเขาดีกับฉัน ที่ผ่านมามันก็จริงอะที่พี่เขาดีกับฉันมาตลอด มีแต่ฉันเนี่ยแหละที่งี่เง่าเอาแต่ใจอะ
นั่นแม่แกหรือแม่เขาวะ สงสัยเขาคงอยากให้แกทบทวนตัวเองว่าแกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า เขาถึงอยากออกไปกินของนอกบ้านอ่ะ
ฉันก็คิดนะว่าเป็นเพราะฉันเองหรือเปล่าที่ไม่ดีอะ
แต่ถึงแกจะแย่แค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะนอกใจ ทำไมไม่คุยกันดีๆอ่ะ แล้วการที่ไปมีอะไรกับคนอื่นอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ผิดมากนะ คิดเยอะแบบเนี้ย ดูท่าแล้วน่าจะให้อภัยเขาหรอมั้ง ก็แล้วแต่แกนะปีใหม่
ไม่รู้ดิ
น้ำผลไม้จะลูก
สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้ผมซื้อของโปรดของทั้งคุณแม่แล้วก็ของปีใหม่มาให้เพียบเลย ปีใหม่ พี่ขอโทษนะ ให้อภัยพี่ได้แล้ว พี่ผิดไปแล้ว พี่ไม่อยากเสียปีใหม่ไปเลย ให้อภัยพี่นะ
แล้วหนูจะแน่ใจได้ยังไงว่าพี่จะไม่ทำแบบนั้นอีก
เชื่อพี่เถอะ พี่รู้แล้วว่าถ้าพี่ขาดปีใหม่ไปอ่ะ พี่อยู่ไม่ได้จริงๆ เป็นเพราะความโง่ของพี่เองที่ทำลงไปแบบนั้น พี่รู้ว่าพี่ผิดจนไม่น่าให้อภัย พี่ยอมรับผิดทุกอย่าง
ถ้าหนูจับผิดเรื่องนี้ของพี่ไม่ได้อะพี่จะมายอมรับแบบนี้ไหม แล้วพี่ชัวร์ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้สานต่ออะ
แน่ใจสิ เขาเป็นผู้หญิงบริการ ถ้าจบแล้วอ่ะก็จบไป
งั้นเอาหน้ามันมาดู มีรูปมันไหม
เออพี่ลบทุกอย่างไปหมดแล้วอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเลยจริงๆนะ
ถามจริงเหอะ คิดยังไงถึงไปซื้อกินแบบนั้น ทั้งๆที่ตัวเองก็มีเมียอยู่แล้ว
ก็ตอนนั้นพี่ไม่มีความสุขไง ก็เลยทำแบบนั้น พี่มันโง่เองอ่ะ
เพราะตอนนั้นหนูไม่ดีด้วยหรือเปล่าอ่ะ พูดความจริงมาเหอะ ไม่ต้องพูดเอาใจ
ก็บอกไปแล้วไงว่าช่วงนั้นเราทะเลาะกันบ่อย แล้วพี่ก็มีความต้องการ พี่ก็เลย
หนูหมายถึงพี่เบื่อหนูเหรอ พี่ถึงไปหาผู้หญิงคนอื่นอะ
ก็ตอนนั้นพี่ไม่สบายใจ มันก็มีความเบื่อแหละ แต่มันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราว
บอกหนูตรงๆได้นะ หนูจะได้ปรับปรุงตัว
จริงเหรอ ปีใหม่พูดแบบนี้ให้อภัยพี่แล้วใช่ไหม ขอบคุณนะปีใหม่พี่จะรักษาโอกาสนี้ให้ดีเลย
แต่พี่ต้องพิสูจน์ก่อนนะ ช่วงสามเดือนนี้เราจะไม่มีอะไรกัน และพี่ก็ต้องไปตรวจโรคด้วย
ได้สิปีใหม่ขอบคุณมากนะที่ให้โอกาสพี่
แม่เดี๋ยวหนูขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับแม่ที่ช่วยผม
มันก็อยู่ที่ความพยายามของกันเองนั่นแหละ แล้วต่อไปอย่าให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ
ผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชายเลยครับ
ฉันว่าแล้วยังไงแกก็ไม่เลิกกับเขาหรอก
ก็พี่กันเขาเพิ่งทำผิดกับฉันครั้งแรกนี่ ที่ผ่านมาพี่กันเขาก็ดูแลฉันดีตลอดนะ
ใจแกก็อยากจะคืนดีกับเขาอยู่แล้วนี่ จะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองทำไม
ก็ฉันรักเขานี่นา ฉันว่าฉันกับพี่กันอะยังไปต่อได้
ฉันก็หวังว่าต่อไปคงจะไม่มีเรื่องอะไรอีกนะ ฉันขี้เกียจเช็ดน้ำตา ฉันไปรับลูกค้าก่อนนะ นุ่น พี่กันแกก็มาพอดีเลย
พี่มารับแล้วไปกลับบ้านกัน
อืม วันนี้แม่ฝากซื้อยานวดด้วย เดี๋ยวแวะร้านยาก่อนเนาะ
ได้สิครับเดี๋ยวพี่จะไปนวดให้แม่ด้วย
จ้า พ่อหมอนวดแผนโบราณ
นี่ค่ะ บ๊ายบายแก ไว้เจอกันนะ
ยังไม่ครบสามเดือนเลยนะคะ
แต่พี่ก็ตรวจโรคเอาผลมาให้ปีใหม่ดูแล้วนี่ก็ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ค่ะ แต่หนูก็ยังรับไม่ได้อยู่ดีอะที่รู้ว่าพี่ไปมีอะไรกับใครมา
ทำอย่างก่อนแต่งงานกับพี่ไม่เคยผ่านผู้ชายมา พี่หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอีกอย่างอ่ะพี่ก็ตรวจให้ปีใหม่ดูแล้วนี่
เราพี่อดทนได้ไหมล่ะ
ทำไมต้องทนน่ะไม่ใช่เพราะคราวที่แล้วหรอที่ปีใหม่ไม่ให้พี่แล้วพี่ต้องออกไปกินข้างนอกอ่ะ
แล้วถ้าหนูไม่ให้พี่ครั้งนี้ พี่จะไปหากินข้างนอกอีกไหม
คือมันเป็นเรื่องหนึ่งของชีวิตคู่นะเราก็ต้องให้ความพึงพอใจแก่กันสิ
แต่ตอนนั้นที่พี่ขอโอกาสจากหนู พี่ก็ยอมรับข้อเสนอได้ไม่ใช่เหรอคะ ทำไมตอนนี้มางอแงแล้วล่ะ หนูเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ ว่าพี่จะไม่อดใจไปซื้อกินข้างนอกได้อีกอะ
ทำได้สิพี่ทนได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ
เป็นวิธีการจัดการปัญหาได้ดีมากค่ะ เปลี่ยนรหัสด้วย พี่กันออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้
อะไรปีใหม่ พี่กำลังจะอาบน้ำเลยเนี่ย
เปลี่ยนรหัสโทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ และอีหมวยเนี่ยใครที่ทักมาแบบเนี้ย
เออหมวยก็เป็นเจ้าของร้านกระเป๋าไง พี่ไปซื้อกระเป๋าให้ปีใหม่ แล้วพี่จ่ายเงินยังไม่ครบ ขาดอีกห้าพันอ่ะ
เปิด
จ้ะจ้ะเปิดเปิด
ทำไมมันไม่มีข้อความก่อนหน้านี้เลยอะลบเหรอ แล้วนี่ส่งสติกเกอร์ไปทำไมอะ
ก็ไม่ได้คุยไง จะให้มีข้อความอะไรล่ะ
ฮัลโหลเฮียของที่สั่งไว้ได้แล้วนะ ว่าไงเฮียจะเอาไหม
ทีเนี้ยเชื่อได้หรือยัง
เชื่อแล้วค่ะ แต่จะอาบน้ำอะคงไม่ต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปหรอกเนาะ
จ้า ตามสบายเลย จะเช็คอะไรก็เช็ค
เดี๋ยวรู้เลย เธอใช่ไหมหมวยที่เปิดช็อปกระเป๋าอ่ะ
คิดถึงน้องหมวยจังเลย
เจอเกือบทุกวัน จะมาคิดถึงอะไรบ่อยๆล่ะคะ
แล้วทำไมต้องคุมโปงแบบนั้นด้วยล่ะ เสียงก็เปลี่ยนไปนะ
ก็อยากเซอร์ไพรส์พี่ไงคะ เพราะหมวยไม่ได้ใส่อะไรมาเลย เจอหนูบ่อยๆ พี่ไม่เบื่อหนูบ้างเหรอคะ แล้วเมียพี่ล่ะ ไม่ว่าหรอ
อย่าไปพูดถึงผู้หญิงถือดีคนนั้นเลย มา เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า พี่ทนไม่ไหวละ ไหน เปิดผ้าห่มให้พี่เห็นหน่อยสิ
อย่าเพิ่งสิคะใจร้อนจังเลย
อืมพี่ทนไม่ไหวแล้วพี่รอไม่ไหวแล้วนะ พี่จะเปิดจริงๆแล้วนะ หนึ่ง สองสามปีใหม่
หืม ไอ้ผัวขยะ ไหนว่าจะไม่ทำแล้วไง
เออ ปีใหม่มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
แกคงสงสัยละสิ ว่าทำไมผู้หญิงที่แกนัดมาถึงไม่อยู่ที่นี่ เพราะว่าฉันไปเจอหมวยมาแล้วก็ได้ข้อมูลหมดทุกอย่างมาด้วย
ไม่ต้องมาเล่นลิ้น ฉันสนใจข้อเสนอของคุณ ฉันบอกไปแล้วไงว่าฉันเป็นใคร
ทำไมเปิดเผยตัวตนกับฉันง่ายจังเลยล่ะไม่กลัวว่าจะได้เงินจากสามีฉันแล้วเหรอ
ฉันก็เบื่อมันเหมือนกัน ได้จากมันไม่กี่พัน สู้เอาเงินเป็นก้อนจากคุณดีกว่า แล้วนี่คุณรู้ได้ไงว่าฉันไม่ใช่คนขายกระเป๋า ฉันว่าฉันเตรียมมาดีแล้วนะ
ก็ฉันเห็นผัวของฉันส่งสติกเกอร์ไปให้เธอฉันก็เลยคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่
ใช่ โค้ดลับอะถ้าสติกเกอร์อันนั้นส่งมาให้อยู่ในโหมดปลอมตัว ฉันก็รู้แล้วแหละว่าเมียจับได้
ๆว่าและเซนส์ฉันมันบอกอะแล้วนี่ที่ฉันบอกให้เธอเตรียมข้อมูลมาเตรียมมาครบไหม
ครบสิ เงินมาพร้อมส่งเลย
ฉันจะฟ้องหย่าแกให้หมดตัวเลย
แล้วมันจะฟ้องหย่าอะไรได้ พี่ไม่ได้คบชู้นะ พี่แค่ซื้อกิน
สามีอุปการะผู้อื่นฉันปริยา มีชู้หรือร่วมประเวณีเป็นอาจิน อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้
ใจเย็นสิครับ ผมทำไม่กี่ครั้งเองนะ
ไม่กี่ครั้งอะแหละฉันมีข้อมูลทั้งหมดนะว่าแกซื้อกินผู้หญิงคนนี้ไปกี่รอบอะ
เออ ก็แกไม่ให้ฉันนี่ ฉันเลยต้องมาหากินนอกบ้านแบบเนี้ย
อย่ามาพูดจามักง่ายแบบนี้นะฉันแค่ยังรับไม่ได้ที่แกไปมีอะไรกับคนอื่นมาฉันอุตส่าห์พยายามเปิดใจแค่สามเดือนแกยังทำไม่ได้เลย
ทำไมต้องทนรอขนาดนั้นน่ะ ฉันเป็นผู้ชายฉันต้องมีความต้องการนะเว้ย
งั้นก็เลิกกับลูกฉัน แล้วอยากไปมีอะไรกับใครก็ไป
แล้วก็อย่ามาโทษฉันว่าฉันไม่ให้เลยไปมีอะไรกับคนอื่นมันก็แค่ข้ออ้างสำหรับคนที่ยับยั้งชั่งใจไม่ได้เท่านั้นแหละ
เรื่องแบบนี้กับชีวิตคู่มันไม่ผิดหรอก แต่มันผิดที่แกยังมีเมียอยู่
ฉันพยายามเป็นเมียที่ดีของแกแล้วแต่แกก็ยังเป็นผัวเฮงซวยเหมือนเดิมพอเลยจบกันที่ศาลแล้วข้าวของของแกฉันจะโยนออกนอกบ้านไปเก็บเอาแล้วกัน
เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องฟ้องกันเลย พี่ยอมหย่าดีๆก็ได้
ไม่ถ้าไม่ฟ้องฉันก็ไม่ได้เงินดิในเมื่อมันมีสิทธิ์ที่จะเรียกฟ้องได้ฉันไม่ยอมเสียสิทธิ์หรอกนะ